มาก
ไม่เป็นไรครับผมยินดี ให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
เป็นว่ายินดีที่ได้รู้จัก
ผมรักพวกท่าน
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
โอเคครับ
บาย
เอ้า ฟุก หายไปเลย
เออ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่าครับทุกคนครับ ในวันนี้นะครับผมเดินทางเข้ามายัง ป่าทุกคนนะซึ่งวันนี้จะพาคนชาวเมืองลับแลนะครับกลับไปส่งในเมืองนะพี่ๆนะเมื่อวานนะผมนะครับได้ใช้อะไรนะไอ้เจ้าว่านล้างจืดนะครับทุกคนนะ บีบเข้าป่าเขานะเพื่อที่ว่าจะช่วยออก ถอนพิษนะครับนะเพราะว่าเขาเนี่ยโดนพิษงูนะทุกคนนะ ก็เมื่อวานพาไปดูแลรักษาตอนนี้ก็ดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับแต่ว่า ดูแลต่อไม่ไหวแล้วพี่ๆผมก็ติดธุระติดงานติดอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับทุกคนนะก็เลยดูแลต่อไม่ไหววันนี้คิดว่าจะพาเขากลับไปส่งนะครับโดยที่จะให้คนชาวเมืองลับแลนะครับมารับกลับไปเข้าเมืองนะครับทุกคนนะวันนี้ผมมาเพื่อนผมสองคนครับ
<coughs> สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวเพื่อนผมก็จะเปิดช่องของเป็นของตัวเองนะทุกคนนะ
ครับผม
ยังไงอย่าลืมฝากไปกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆน่าจะเคยเห็นกันนานแล้วนะเมื่อก่อนเคย เข้าป่าด้วยกันใช่ไหม
ใช่เพื่อน
เคยไปด้วยกันนานมาแล้วนะพี่ๆน่าจะจำกันได้นะครับนะฟุกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยดีกว่า ไป ฟุกมึงค่อยพยุงเขาไปหน่อย แดดแรงเขาไม่ค่อยดีแล้วเมื่อวานโดนหนักไปหน่อย นะพี่ๆน่าจะชมคลิปกันอยู่นะครับเมื่อวานนะครับนะแกก็แบบโดนพิษงูหนักเลยอ่ะ ค่อยๆพยุงเขาไป โอ้ ด้านล่างมั้งที่เขาบอกว่าให้มารอเขาตรงนั้น
อืม
แต่เขาน่าจะยังไม่ปรากฏออกมาทีเดียวเลยหรอก โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน นี่ฟุกเคยเห็นไหมคนเมืองลับแลน่ะ
ไม่เคยอ่ะเพื่อน
เพิ่งมาเห็นนะดิ
ใช่เพื่อน
โอ้เมื่อวานแกแบบแม่แกนอนพักอยู่ใช่ไหม แล้วแบบ มันมีไอ้หมอผีคนหนึ่งอะ แบบว่า เอาพิษงูด้วยแบบเทใส่ปากเขาอะ ดีกูมาเจอทันนะ เมื่อวานไม่งั้นนะแย่ เขาไม่ได้กลับเมืองแน่แหละ ประมาณตรงนี้แหละมั้ง เนี่ยไอ้ตรงกระต๊อบเนี่ย ทุกครั้งเขาจะมาให้รออยู่ตรงเนี้ย เปียกหมดเลยนะครับ
เขาโดนอะไรนะเพื่อน
อะไรนะ
เขาโดนอะไรนะ
พิษงง
อ๋อ
แบบมีคนเทใส่ปากเขา
โอ้
เนี่ยป่วยแล้ว แต่ก็ถือว่าดีขึ้นเมื่อวานนี้คือไม่มีแรงเดินเลยนะ ลองให้พี่ๆเขาดูกัน
เนี่ยพี่
มังจนเอ้ย นอนพักตรงนี้ก่อนเลยนะ
อ้าว
แล้วท่านเข้าไปในเมืองแล้วท่านจะกลับมาที่นี่อีกไหมครับ
กลับมาแน่นอน อาจจะกลับมาเช็คบิลไอ้ชั่ว
แล้ว ท่านอาการตอนนี้ดีขึ้นไหมครับ
สุดยอดเลยแดงดีขึ้นเยอะ แต่ถ้ากลับไปเมืองของข้าน่าจะดีกว่านี้
ใช่ไหม อ๋อแบบไปรักษาตัวใช่ไหม
ใช่ แล้วข้าจะกลับมาล้างแค้นไอ้ชั่วนั่น
จัดไปท่านแล้วเขาไม่รู้เขาจะมาตอนไหนนะท่านรอหน่อยนะ เดี๋ยวให้เขามารับ
ข้ารู้อยู่
แต่ว่า นัดเขาไว้ในช่วงนี้แหละแต่ไม่รู้เขาจะมาเมื่อไหร่ไงก็ต้องรอกันไปอ่ะ ท่านหิวไหม
โอ้ยอยู่ได้แดง
นี่นะครับพี่ อาการก็
อาการของเพื่อนก็ดีขึ้นนะ
ถือว่าดี ก็ มันก็ไม่ดีเต็มร้อยอ่ะ แต่ว่าถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้แก อ้วกออกมาเป็นสีดำอ่ะ
อืม
อ้วกอะไรออกมาไม่รู้ แต่ผิวพรรณเขาดีนะคนเนี้ยคนที่เมืองนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ
ส่วนมากส่วนใหญ่เลยนะผิวพรรณพวกเขาจะดีนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ให้คนเพชฌฆาตนะครับมารับนะครับ มารับกลับไปนะ
อืม แล้วเขาจะมารับของ
โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ผมแล้วก็เพื่อนฟงครับก็จะเข้าไปนั่งเล่นนั่งคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับโอเค กินน้ำไหมท่าน
ไม่เอาอะ คิดงูวิ่ง
เมื่อวานก็ นั่นแหละพี่ แล้วตอนนี้ท่านพอรู้ไหมว่าไอ้หมอผีนั้นแอบไว้ไหน
มันอยู่แถวนี้แหละ
มันอยู่แถวนี้ด้วย
ใช่ตามตัวไม่ยาก ไม่น่ายาก
ตามตัว
ถ้าคิดว่าอย่างนั้นนะ
ไม่ยาก
ใช่
ก็จะเจอเขาอีก
100%เลยแดง
อันนี้ท่านจะเอาคืนใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวจะกลับมาเอาคืนแต่ตอนนี้ร่างกายไม่ไหว
อืม
คือโดนแบบเมื่อวานโดนแบบไม่ทันตั้งตัวด้วย โดนจังหวะที่แบบ แกแบบ นอนอยู่อ่ะแบบเข้าใจไหมว่าเป็นคนที่แบบนอนแช่น้ำอะไรเงี้ย
อืม
เขานอนแช่น้ำเมื่อวานนะครับเขาบอกเขาโดนจังหวะที่แบบโดนกำลังนอนอยู่อ่ะแบบ ไอ้หมอผีนั่นอ่ะเดินเข้ามาแบบเทใส่ปากเลย
เชื่อไหม จับคอข้าทำอย่างนี้
อืม
บีบคอแล้วก็ให้อ้าปาก
อืม
แล้วก็จับขวดเหล้าไม่รู้เหมือนกัน
นั่นแหละ
กรอกลงเข้าปากค่ะ
มีเสียงอะไรไม่ยิน
เสียงใครวะ
อืมไม่มีคนมา
อืม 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 อืม
นี่ก็ท่านแดงก็ให้กินว่านไว้นะ น่าจะดีขึ้น
อืม อืม อืม
ไม่มีเสียงคนนะ
ใช่ไง
เหมือนมีคนเดินไปเดินมาแถวเนี้ย
ต้องดูดีๆว่าใช่คนเมื่อวานนะ
ทุกคนมันเหมือนมีคนเดินมานะ
ระวังตัวนะ
ท่านนอนพักท่านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมดูเอง แต่ตอนนี้ผมได้ยินเสียงคนเดินนะ ได้ยินไหมฟก
ได้ยินไหม
เป็นเสียงเดินนะเสียงเดินแบบ
ใช่
ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเดินดังอยู่แถวๆนี้
มีคนเยียบมาใช่
น่าจะใกล้มาถึงแล้วแหละมั้งแดง
เขาจะใกล้มาถึงละ
ใช่ ข้าสัมผัสได้
พี่ๆเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปใกล้ๆเขาบอกว่า นี่นะเขาบอกว่าถ้าช่วยเขาครั้งนี้ได้อะอยากเจอใครอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะช่วยตามหา ท่านจริงไหมท่าน
ฮะ
ถ้าผมอยากเจอใครท่านก็จะช่วยตามหาใช่ไหม
ใช่
ท่านแล้วท่านจะพาผมไปเจอไหมแล้วมันเจอไหมท่าน
เจอใครอ่ะ
แบบคนที่ ผมอยากเจออะ ท่านสามารถพาผมไปเจอได้ไหม
คนที่ยังอยากเจอคือใคร
ตอนนี้ผมอยากเจอไอ้เมาคี
ฮะ เมาคีเหรอ
ท่านสามารถพาไปเจอได้ไหม
หน้าตาเป็นยังไง
ถามว่าหน้าตาเป็นยังไง
ข้าก็ไม่เคยเห็นนะแดง
แต่เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านผมอยากเจอใครท่านจะพาผมไปไม่ใช่เหรอ แต่ผมว่าแกน่าจะพาไปได้
ต้องลองแดง
อะไรนะ
ต้องลองดู
ลองดูท่านบอกจะพาไปอยากเจอใคร จะพาไปเจอนะ
เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะอืม
แล้วเดี๋ยวมึงคอยดูเดี๋ยวมึงจะตกใจตอนจังหวะที่แกแบบบ๊อบหายไปเลย คือแบบแปลกมากนะครับทุกคน เฮ้ยฟุกมันเข้ามาแล้วมั้ง
มาแล้ว
มายัง
ใช่
นู่นเจอป่ะฟุก
ข้ายังจำได้
มันมาแล้วนั่น เจอป่ะ ใครอะ ใครอยู่ตรงนั้น
เพชฌฆาต ใช่ไหมแดง
ไม่รู้เหมือนกันผมเห็นยังไม่ชัดแอบอยู่ตรงหลังกอไผ่อะ ใครอะใครอะ เอ้ยใช่ละท่านมาแล้ว ทุกคนท่านมาแล้วนะครับ
เขามา เขามารับตัว ท่านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านมาถึงนานยังครับท่าน วันนี้แบบเขาจะไม่ค่อยคุยกับเรานะวันนี้ ครับ
มาเลยนะทุกคน
เราถามอะไรเขาก็จะ แบบพยักหน้าอย่างเดียวพี่ๆส่วนมากนะนานทีจะได้ยินเสียงเขา เฮ้ยเขาทำอะไรวะฟุกดูดิ
อยู่ว่าลูกมีกันครับตัว
เฮ้ยเดี๋ยวหลบเขาหน่อยเขาจะมาตั้งน้ำป่ะ หลบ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 เขาหน่อย เดี๋ยวเดินออกออกหลบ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  หลบหลบ หลบหลบหลบ ท่านสวัสดีครับ เดี๋ยวรอก่อน อ๋อ อืม นี่คือการกรอกน้ำนะครับเหมือนจะเอาไปให้ ชาวเมืองลับแลกินนะครับ ไปโฟกเข้าไปดูปะ
ได้คุยกับเขาหน่อย
ท่านครับ
อืม
ท่านครับใช่คนเมืองเดียวกันกับท่านไหมครับ
ใช่นี่คือพี่เลี้ยงของข้าเอง
อะไรนะ
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
ใช่
อ๋อพี่เลี้ยง
เขาดูแลข้า
ทำไมเขาผมถามเขาไม่ค่อยคุยกับผมเลย
เขาพูดไม่ค่อยได้
อ๋อพูดไม่ค่อยได้
ใช่เขาไม่ค่อยพูดกับคนอื่น
พูดภาษาแบบ ภาษาคนในเมืองนี้ไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผม พากลับไปส่งทางขึ้นไปข้างบนนู่นดีกว่า ไปเดี๋ยวพากลับเขาไปส่งกัน
เราไปส่งเขาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เขาจุดไฟมา
อ๋อนี่คือพี่เลี้ยงของเขานะครับทุกคน นี่ฮะพี่เลี้ยงของเขานะในเมืองนะคนเป็นแบบคนแบบคอยดูแลคอยอะไรตลอดนะครับ แต่ว่าคนเนี้ยเขาแบบไม่ค่อยมีวิชานะครับเวลาออกมาทางโลกมนุษย์แล้วเนี่ย แทบจะเหมือนเป็นคนธรรมดาทั่วไปเลยอ่ะ ไปไปไป
เดี๋ยวขึ้นไป
ทางเขากลับนี้พวกเราไม่รู้ว่าทางไหน
เดี๋ยวเราก็เต็มที่กลับไปส่งเขาถึงข้างบนนั่นแหละ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาก็หายไปแบบไม่รู้ตัวเลยแหละเราอะ
ใช่ครับ
ไปฟก
เขามีวิธีของเขา
ค่อยๆเดินนะ
เขามีวิธีกลับของเขานะ เราจะไปส่งเขา
แล้วก็ส่งเขาได้แค่ทางกลับนิดเดียวแหละ ไปแล้วนะครับพี่นู่นฮะไปละ ท่านครับ รอผมด้วยรอผมด้วย เดี๋ยวเราไปกราบไหว้เขาก่อนกลับเพื่อน เดี๋ยวไหว้เขาหน่อย เวลาเรามีเหตุอะไรเนี่ยเขาก็มาช่วยเราตลอด ไปกราบขอบคุณเขาก่อน เดี๋ยวเพื่อนมึงกลับมึงเข้าไปขอบคุณเขาก่อนนะ
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยว กูถือให้ ท่านครับรอก่อนครับ ท่านรอผมก่อน ฟุกมาฟุก ไปมึงเข้าไปขอบคุณเขาเดี๋ยวกูค่อยเข้าไปต่อ ไป
ครับ เห็นครับ
โอเคเพื่อน มาถือให้หน่อย
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพื่อน
ฮะ ไม่รู้จะพูดอะไร
อืม
ไม่เป็นไรเข้าใจอยู่ว่าอาจจะแปลกตาใช่ไหมล่ะ
อืม
แบบไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยชูไอ้เยอะเลย
แต่ว่าเขาน่าจะ
โอเคนะ
ศักดิ์สิทธิ์
ห่างนะ เดี๋ยวจะกลับไปว่า
เนี่ยเพื่อนเลยก็จะไป
เดี๋ยวกูไม่ได้เจอเขาละ
ขอบคุณเขานะ
นี่ท่านจะกลับไปนานไหมครับ
ไปไหว้เขา
จะไปรักษาตัวให้หายแล้วข้าออกมาอีกรอบหนึ่ง ข้าจะไปล่าคอยชั่วนั่น
แต่ระหว่างนี้ท่าน พี่เลี้ยงของท่านจะมาเอามันคืนไหมไอ้หมอผี
ได้อยู่
โอเค ขอบคุณมากครับท่าน
งั้นเดี๋ยวข้าไปก่อน
เดี๋ยวโอเค พี่พาครับ เดี๋ยวเขาไปแล้วเพื่อน อันนี้มึงอะ
เขาก็มา ที่นี่นะ
มาคอยดูเด้อเขาจะหายไปเลย หายวับไปเลย โอเคไป นะครับพี่ๆก็ท่านโชคดีครับท่าน โชคดีนะครับ
งั้นข้ากลับก่อนแดง
โอเคครับท่านบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับท่าน
ไว้เจอกันอีกรอบหนึ่งแดงขอบคุณท่านมาก
ไม่เป็นไรครับผมยินดี ให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
เป็นว่ายินดีที่ได้รู้จัก
ผมรักพวกท่าน
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
โอเคครับ
บาย
เอ้า ฟุก หายไปเลย
เออ ก็หายจริงวะ
เนี่ย เดี๋ยวหายไปได้ไงวะ เนี่ยกูบอกละ
เฮ้ย
งง
ได้ไงวะ
หายวับไปเลยนะครับพี่ๆครับดูดิ
เอ้า
ทะลุหายเข้าไปเลยอ่ะ นี่ฮะพี่ๆนี่ เมื่อกี้เขามาทางนี้ป่ะ
ใช่ว่า
แล้วก็หายไปเลยอ่ะ
อยู่ดีก็หายไปเลยอะ
นี่ฮะพี่ๆความพิเศษของพวกเขานะครับนี่ แล้วจิตใจพวกเขาดีมากนะครับถ้าไม่โดนใครแบบรังแกอะไรก่อนนะครับ นี่เดี๋ยว คนเพชฌฆาตเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาตามผม เดี๋ยวเขาไปส่งคนเมืองลับแลเมื่อกี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะออกมาตามล่าเลยนะครับพี่ๆเขาบอกว่ามันหนีไปไหนไม่พ้นหรอกเดี๋ยวมันต้องอยู่บริเวณนี้แหละเขาบอกเขา ตอนนี้เขารู้ที่ซ่อนมันหมดเลยทุกคนนะเขาบอกเขารู้ที่ซ่อนมันหมดเลยเพียงแค่ว่าไปส่งคนเมืองลับแลก่อนค่อยกลับมาเอาคืนนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวตอนนี้ ผมคง ทำภารกิจของผมเสร็จแล้วนะครับพี่ๆก็ช่วยเขาได้เพียงเท่านี้นะครับนะก็สุดความสามารถของผมละก็เต็มที่แล้วนะครับ เราจะประมาณนี้นะ เป็นไงฟกได้เจออะไรเป็นครั้งแรก
โหมากจันมาก
แปลกตาดีไหม
ไอ้กาดิเพื่อน
แล้วฟุกจะ อยากไปในเมืองลับแลเขาไหม อยากเข้าไปไหม
ยากอยู่นะเพื่อน
อยากนะ แล้วไม่กลัวว่าออกมาไม่ได้เหรอ
แต่สัมผัส
<laughs> ไม่ได้เข้าไปแล้วออกมาไม่ได้นี่
แย่นะ
จบเลยนะ
จบ
แล้วที่นู่นต้องบอกว่าพี่ๆเขาบอกว่าห้ามโกหกเลยนะ แม้แต่เรื่องเดียว คือโกหกแม้แต่เรื่องเดียวเนี่ย ถูกไล่ออกทันทีเลยนะครับในเมืองนั้นนะครับเขาไม่โกหกกันนะครับพี่ๆนะ ในเมืองตรงนั้นนะครับมันจะสำคัญมากๆนะ เขาบอกผมแบบนี้นะครับส่วนตัวผมไม่รู้นะครับพี่ๆนะไม่เคยไปเหมือนกัน นะ โอเค ไปโฟกัสแล้ว
มีฝนตกแล้วนะ ตอนจะกลับบ้านนะ
นี่นะพี่ๆหลังนะฮะ เขาเข้าไปในเมืองได้พักหนึ่งฝนเนี่ยตกลงมาแรงมากๆเลยนะครับนะดูดิพี่ๆเหมือนแบบว่า ฟ้าฝนเนี่ยไม่เป็นใจเลยนะครับในช่วงเวลานี้นะ เนี่ยมันแปลกนะครับตอนนี้ นะทีแรกผมบอกว่ามันไม่มีท่าทีที่ฝนเนี่ยมันจะตกลงมาเลยแต่ทีเนี้ยอยู่ๆเนี่ยฝนมันมานะครับพี่ๆนี่ฮะฟุกนี่แบบเหวอเลยอ่ะพี่ๆฟุกนี่เหวอเลยนะครับแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับ นี่แล้วถ้าไปเจออันนี้ผลไม้มันไม่ใช่ผลไม้นะพี่ๆนะมันเจอในป่าแบบนี้ห้ามกินเลยนะไอ้พวกนี้มันแบบ ต้องบอกว่ามันกินไม่ได้นะครับเอาตรงๆเลยคือกินไม่ได้นะครับนี่หลายท่านอาจน้องๆหนูๆหรือว่าบางคนนะครับที่ไม่คุ้นชินนะครับมาเจอแบบผลไม้แบบนี้มันน่ากินนะครับพี่ๆเห็นแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันกินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูเม็ดด้านในของมัน ดูดิ แบบคันนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยผมจะบอกว่าคันมากเลยนะครับ นี่กินไม่ได้นะมันเหมือนองุ่นอะ องุ่นเคียวโฮปะ ไม่น่าใช่นะ ไป เดินทางกลับกันดีกว่านะครับพี่ๆ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับวันนี้ นะก็ดีใจนะครับ ถือว่าผมได้ช่วยเขาไว้แล้วนะครับพี่ๆนะ จริงๆถ้าผมไม่มาเจอก่อนเนี่ยผมบอกได้เลยเขาอาจจะไม่รอดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามี วิชาเหมือนตอนที่อยู่ในเมืองนั้นนะเวลาออกมาโลกมนุษย์เนี่ยมันจะเหมือนคนทั่วไปเลยนะผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ นะถ้าไม่ได้แบบ เป็นคนที่แบบว่ามีวิชาอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวทางมันชันมากเลยครับนี่ โอเคพี่เดี๋ยวยังไงก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจุดจบของไอ้หมอผีมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับบ้านละเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ บายบายนะครับพี่ๆ